สงกรานต์ เตชะณรงค์แสดงตัวคอมเมนต์มายด์ ณภศศิเปิดตัวกลางไอจีครั้งแรก จากกรณีก่อนหน้านี้ที่ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายๆคนนั้นลุ้นกับความสัมพันธ์ของสงกรานต์ เตชะณรงค์ทายาทโบนันซ่าแห่งเขาใหญ่ที่มีข่าวลือว่ากำลังคบอยู่กับสาวหน้าหมวยมายด์ ณภศศิหลังจากที่มีการจับภาพของทั้งคู่อยู่ในสถานที่เดียวกันซึ่งก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์พามายด์ ณภศศิเปิดตัวกับที่บ้านเพราะมีภาพของทางด้านมายด์ ณภศศิถ่ายร่วมเฟรมเดียวกันกับแจนเตชะณรงค์ซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของสงกรานต์ เตชะณรงค์ล่าสุดทางด้านมายด์ ณภศศิได้ออกมาโพสต์รูปภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวที่ถ่ายอยู่กับสิงโตขาวที่เพิ่งคลอดออกมาซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เขาใหญ่ของสงกรานต์ เตชะณรงค์โดยทางด้านมายด์ ณภศศิได้โพสต์รูปภาพพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าแวะมาเล่นกับพวกผมได้นะครับพี่ๆงานนี้ก็มีทางด้านนิกกี้ณฉัตรคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของมายด์ ณภศศิด้วยว่าน่ารักมากโดยก็มีทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์เข้ามาตอบที่ใต้โพสต์ในอินสตาแกรมของมายด์ ณภศศิด้วยว่าย้ายมาอยู่เขาใหญ่เป็นเพื่อนกันเลยครับซึ่งก็มีทางด้านแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ารอรูปคู่ใน ไอ จี นะคะขอบคุณที่มาจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ